สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาแหนมหมูขวดมาฝากค่ะ
Jetzt.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ ทำอะไรเอ่ย แหนมค่ะแหนมหมูนะคะวันนี้ค่ะ หมูหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็หนังหมูอีกค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมนะ หนังหมู วันนี้เราจะไม่ได้ทำแหนมห่อนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ แหนมขวดนี่คือขวด กระป๋อง ที่เราจะมาใส่แหนมนะคะ วันนี้ปุยก็จะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ อันนี้แหนมหนึ่งกิโลเนื้อหมู หนึ่งกิโลนะคะ เกลือ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ผงกระเทียมค่ะผงกระเทียมปุยก็ใส่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะจนเหนียวค่ะนี่ค่ะเห็นไหม ก็จะเหนียวออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หนังหมูลงไปนะคะทุกคนหนังหมูต้มแล้ว ให้เย็นนะคะ เราก็จะ คลุกเคล้า ให้ เหนียว แล้วเราก็จะได้ ทำการบรรจุใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคน วันนี้เรามาทำแหนมกันค่ะนี่ค่ะ ใครอยากใส่ผงชูรสหรือใส่อะไรเพิ่มเติมก็ใส่ได้นะคะแต่ปุยใส่แค่นี้ค่ะ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งแหนมที่ปุยทำหน้านี้ก็ จะใส่ผงแหนมนะคะ บางคนก็ใส่เยอะบางคนก็ใส่น้อยแล้วแต่ปุยก็ใส่ ประมาณ สองช้อนชานะคะสำหรับเนื้อ หมูหนึ่งกิโลนะคะเพื่อจะได้ไม่ เฟื่อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือที่ เขามีมาใน ซองของผงทำแหนม ประมาณครึ่งซองนะคะก็จะได้รสชาติพอดีค่ะ ใครชอบเค็มก็ใส่เค็มเพิ่มอีกได้นะคะแต่ปุยก็ว่ารสชาติแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ แหนมค่ะ พอยัง
Oh, okay.
นี่ค่ะทุกคนเราก็มาทำการยัดใส่ กล่องเลยนะคะใส่พลาสติกที่เราเตรียมไว้เป็นแหนม ยัดให้แน่นเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ใครจะใส่พริกสดลงไปก็ได้นะคะ แต่ปุยไม่ใส่ เอาไว้มาหั่นใส่หรือว่ากินกับ ก็พอนะคะ มีทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ มีอะไรก็ใช้ไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน แหนมของเรานะคะสำหรับ วันนี้ ปุยเอาแหนมหมูมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะต่ออีกสักนิดนะคะ นี่ก็เป็นแหนมที่เราทิ้งไว้สองวันแล้วนะคะ ก็จะสีอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคนเป็นอันว่า แหนมของเราเริ่ม เปรี้ยวแล้วนะคะ ได้ปุยได้ลองชิมแล้วนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันว่าแหนมสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ คลิปแหนมของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะมาทำเมนูต่อไปนะคะ คอยชมคลิปหน้าค่ะ